ร้อยบาท คุณ รถตู้คุณ พันห้าร้อยหกสิบบาท คันที่สองรถตู้คันที่สองคุณวิสาแซ่อางคลองเตยหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คันที่สามคุณฉัตรฤทัย ให้แก่มรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้นี้ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ ด้วยสัจจวาจา ที่กล่าวมานี้ ขอบารมี คุณพระศรีรัตนตรัย และขอให้คำอธิษฐาน ของข้าพเจ้า จงศักดิ์สิทธิ์ ปฐวีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยัง สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันรายวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพะภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ คงพร้อมแล้วนะ
ยันตัวโพธิยามนเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโย โหหิชยาสุชยมัง อปราชิตปันลังเก วิโภคะเลอภิเสเกตาปพุทธัง อาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปา โส ติ ตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเจตังธรรมจาริสุปดา กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรม ปณิ
พอผมเดินขึ้นมา ถึงได้ทราบเหตุผลว่าที่ท่านให้มาก็คือตรงนี้ครับ ก็มี พระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็มี สรีระ พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อปลื้มนะครับ จิตตสัญญโตนะครับ วัดสวนหงส์ บางปะม้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผมก็เข้าไปกราบ กราบท่านนะครับ กราบท่านว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผมดีใจมากเลย พระเดชพระคุณท่านเมตตา ผมได้ยินแล้วก็มาตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แต่ก็ต้องรบกวนทุกท่านให้ใช้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อผมเองนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ธรรมะนะครับ แล้วก็สนทนากับพระอาจารย์อยู่ นะครับ แล้วก็ญาติโยม และหลังจากนั้นก็มอบพระให้ นี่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  นะครับ ซึ่งผมไม่รู้มาก่อนนะ ว่าจะมีแจกพระนะครับ เป็นพระนางพญาสีชมพู นะครับ นะครับ แต่ว่าผมขอหลวงปู่ไว้หลายองค์นะ <laughs> ผมขอหลวงปู่ไว้หลายองค์ นะครับ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ที่ซ้อนกันไปอีก